สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเอกไดวิ่งนะฮะวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องกุ้งก้ามกรามนะครับ หลังจากที่ผมลงคลิปไปได้ 2 วัน <laughs> ก็มีน้าๆแล้วก็มีหลายๆท่านที่คอมเมนต์เรื่องกุ้งมานะครับ ก็ มาคอมเมนต์มาประมาณว่ากุ้งไข่ ยิงทำไมไม่เว้นบ้างยิงแบบนี้ก็ดับแนวศูนย์แนวอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้ เอกไดวิ่งจะมาเคลียร์ ปัญหาตัวนี้เคลียร์เรื่องนี้นะฮะ ก็ไม่อยากให้มันเป็นประเด็นไม่อยากให้มันดราม่านะฮะก็เลย เอาความเป็นจริงมาพูดกันให้พี่น้องได้เข้าใจนะฮะหลายๆคนที่คอมเมนต์มาเนี่ยผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็ ไม่ได้ว่ากันเนาะเพราะว่าต่างคนต่างไม่รู้นะฮะแล้วก็ คอมเมนต์มาใน ประมาณว่าเรารู้มาแบบนี้เราก็คอมเมนต์มาแบบนี้อันนี้ ผมก็น้อมรับอยู่นะครับว่า ต่างคนต่างคอมเมนต์มาก็ไม่ว่ากันครับแต่ อยากให้รู้ความจริงนะฮะ วันนี้เราเอาหลักการมาพูดกันนะครับ เรื่องของกุ้งก้ามกรามนะครับกุ้งก้ามกรามตามเขื่อนนะตามเขื่อนไม่ได้พูดถึง ตามแม่น้ำนะครับอันนี้คนละประเด็นกันนะครับ กุ้งแม่น้ำตามเขื่อนที่ผมไปดำยิงนะฮะ พูดประเด็นเรื่องไข่กุ้งเนาะ กุ้งที่มีไข่ ทำไมผมยิงทำไมผมไม่ปล่อย หลายๆท่านเห็นกุ้งไข่เนี่ย ทำไมไม่ปล่อยวะทำไมไม่ปล่อยให้มันขยายพันธุ์วะอะไรประมาณเนี้ยเขาคอมเมนต์มาเยอะนะฮะ กุ้งไข่อยู่อ่างเก็บน้ำเนี่ยมันไม่สามารถเจริญ ไม่สามารถเติบโตได้ ทำไมถึง ไม่สามารถเติบโตได้เพราะว่ากุ้งก้ามกรามเนี่ยมันจะ ขยายพันธุ์ได้เฉพาะน้ำกร่อยนะครับ ก็คือพูดง่ายก็คือ น้ำที่มีความเค็มเหมาะสมนะฮะ เพราะฉะนั้นกุ้งที่มีไข่อยู่ตามอ่างเก็บน้ำเนี่ยไม่สามารถเจริญพันธุ์ได้เลย มีไข่ครับมีไข่ อร่อยด้วยไข่ <laughs> แต่มันไม่สามารถเจริญพันธุ์เป็นตัวอ่อนแล้วก็เติบโตเป็นกุ้งก้ามกราม เป็น ลูกหลานสืบทอดกัน แบบนี้ไม่สามารถทำได้นะฮะ โอเคนะฮะเข้าใจตรงกันนะพี่น้องนะ ไม่ดราม่านะครับ แล้วก็ ผมตอบไปบ้างแหละว่ากุ้งไม่สามารถเจริญเติบโตได้ในน้ำจืดเขาก็ตอบกลับมาว่าอ้าว แล้วถ้ามันไม่เจริญมาจากไข่แล้วมันมาจากไหน คิดบ้างสิอ้าว ก็ตอบมาอย่างนี้อีกเอ้าผม <laughs> ก็จะอธิบายให้ฟังว่า กุ้งที่อยู่ตามเขื่อนนะตามเขื่อนตามประเทศไทยทั้งทั่วประเทศเราเนี่ย ที่มันมีนะที่ตามเขื่อนที่มันมีกุ้งก้ามกรามอยู่ทุกวันนี้คือกรมประมงหรือหน่วยงาน ใดๆที่เขาเอาไปปล่อยนะครับมันปล่อยเท่านั้นกุ้งก้ามกรามจะมีอายุขัยประมาณ 2 ถึง 3 ปีเต็มที่นะฮะ ถ้าเราไม่จับกินมันก็จะตายของมันไปเองนะฮะ กุ้งที่มีไข่ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ และกุ้งที่มีอยู่ตามหมายธรรมชาติตามอ่างเก็บน้ำก็คือกุ้งปล่อย กุ้งที่กรมประมงเขาปล่อยนะฮะพี่น้อง หมายไหนที่ไม่มีก็คือเขาไม่ได้ปล่อยหมายไหนที่มีก็คือเขาปล่อย เคลียร์นะเคลียร์นะ ไม่ใช่ดราม่านะไม่ดราม่านะครับ แล้ว กุ้งอยู่ตามแม่น้ำประเทศไทยมีแม่น้ำอะไรแม่น้ำบางปะกง แม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำตาปี ใช่ไหมที่มันลงสู่ทะเลได้อันเนี้ยกุ้งสามารถเจริญเติบโตได้ สามารถขยายพันธุ์ได้เองเพราะว่ามัน ลงไปถึง น้ำกร่อยมันก็ขยายพันธุ์ได้มันจะมีความเหมาะสมของน้ำ ไปศึกษาเอาว่า มันจะใช้ความเค็มเท่าไหร่อะไรยังไงอันนี้ผม จำสูตรของเขาไม่ได้ แต่มาพูดหลักการให้พี่น้องฟังว่า กุ้งไม่สามารถเจริญเติบโตได้ในน้ำจืดตามอ่างเก็บน้ำนะฮะ อันนี้คือประเด็นที่ผมอยากให้พี่น้องเข้าใจผมบ้างนะฮะ เคลียร์นะ ต่อไป เราจะมาพูดถึงว่า อ้าวเอาเยอะจังยิงเยอะจนดับแนวแล้วอะไรอย่างนี้ ผมจะเล่าให้ฟังว่าผมไปดำน้ำยิงกุ้งนะฮะที่ผมลงคลิปนะผมดำแค่สันเขื่อนนะฮะสันเขื่อน ผมคิดเป็นร้อยละทั้งเขื่อน 100% ทั้งเขื่อนนะผมดำแค่สันเขื่อน ยาวประมาณ200 เมตร200 เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ผมว่าไม่ถึง 3% ของเขื่อน แล้วพี่น้องคิดดูว่ากุ้งมันจะดับแนวไหม กุ้งมันมีทั่วเขื่อนนะครับ กุ้งมันมีตลอด มันมีทั้งหมดอะถ้ามันขึ้นนะ อันนี้พูดถึงถ้ามันขึ้น ถ้ามันไม่ขึ้นนี่ ต่อให้คุณไปดำ เอาถังออกซิเจนไปดำหามัน มันก็ไม่เจอ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะฮะ อันนี้เป็นเรื่องจริง แต่วันไหนถ้ามันอากาศดีอากาศเหมาะสม ถ้ากุ้งมันขึ้น มันจะขึ้นอยู่ประมาณ 50 วันประมาณนี้แหละ ไม่เกินนี้ นอกนั้นก็จะไม่เจอมันเลย อันนี้คือความจริงแล้วเรารู้ได้ไงว่า มันขึ้นไม่ขึ้น อันนี้มันอยู่ที่ว่าใครรักเราบ้าง มีคนรักคุณไหม คนเขารู้เขาจะบอกเรา ถ้าเขาไม่รักเราเขาไม่บอกเรา อันนี้คือความจริงที่โลกไม่รู้ <laughs> อันนี้คือความจริงนะพี่น้อง ถ้าพี่น้อง มีเพื่อนพ้องที่รักเราจริงนะ เขามีหมายเด็ดหรือเขามีอะไรที่มันเด็ดๆเนี่ย เขาจะโทรมาทักมาในเฟซในไลน์บอกเราเลย ว่าพี่เอกกุ้งขึ้นนะ มาเลยด่วน อย่างนี้ อันนี้เหมือนคลิปที่ผมไปหาน้องเที่ยงเนี่ย อันนี้ก็น้องเที่ยงโทรมาบอก พี่กุ้งขึ้นมาเลยทำคลิป ได้แน่นอน อันนี้ผมไป เห็นไหม แล้วจะบอกให้ว่า คลิปที่ผมลงนะ มันไม่ใช่ว่า real time ไม่ได้ on air ไม่ได้แบบไลฟ์สดนะพี่น้องต้องเข้าใจนะ คือผมทำงานคนเดียวผมไปถ่ายแล้วก็กลับมาบ้าน แล้วคลิปที่ผมถ่ายมาเนี่ย ผมจะเอามาเก็บไว้ใน ฮาร์ดดิสก์ในคอมพิวเตอร์ผม แล้วผมทำงานคนเดียว ตัดต่อคนเดียวถ่ายคนเดียว แสดงคนเดียว <laughs> แล้วคิดดูว่าคลิปหนึ่งคลิป ผมจะใช้เวลาทำ กี่วันกี่เดือน แล้ว คลิปที่ผมลงไปเนี่ย มันไม่ได้ว่า ผมไปยิงมาเมื่อคืนแล้วมาลงปุ๊บอย่างนี้นะ เป็นเดือนนะครับ เป็นเดือนกว่าผมจะได้ตัด คือผมจะใช้หลักการคือคลิปไหนมาก่อน ผมจะตัดก่อน คลิปไหนมาทีหลังก็อยู่ข้างหลังเงี้ย ก็ไล่ไล่ไล่ระดับลงไปประมาณนี้ ใครที่ แอบดูผมนะ แอบดูผมแล้ว เฮ้ย ดำกุ้งอ่างโน้นอ่างนี้ แล้วรีบไปอย่างเงี้ย แล้วไม่เจอกุ้ง แล้วก็มาว่ามาด่าผมตามหลังเนี่ย ผมไม่รับผิดชอบนะ เพราะว่าผมไม่ได้บอกว่าผมไปยิงมาเมื่อคืน มันผ่านมาแล้วเป็นเดือนบางทีนะ เป็นเดือน2เดือน กว่าผมจะได้อัพคลิปลง โอเคนะครับ แล้วก็น้าๆหลายๆท่านที่คอมเมนต์มาเนี่ย ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ผมอยากจะบอกว่า มีหลายๆคนที่เขาไม่ชอบเรา แล้วก็หลายๆคนที่เขารักเรา เขาชอบเรา อันนี้ ต้องเข้าใจพูดก่อนว่า คนอยู่ในโลกนี้เป็นล้านล้านล้านคน เราคนคนเดียวเนี่ยไม่สามารถทำให้เขาถูกใจเราทุกคนเนี่ยให้ถูกใจเรา มันเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้น ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้ ผมยอมรับ ใครจะคอมเมนต์ใครจะแสดงความคิดเห็นยังไงมา เอกไดวิ่ง น้อมรับเสมอครับ แต่ประเด็นไหนที่มัน ไม่ถูกไม่ใช่ความจริงอะไรนี้ ผมก็จะมา พูดให้ฟังมาเล่าให้ฟังประมาณนี้นะ เราไม่สามารถทำให้ถูกใจทุกๆคนได้ ต้องเข้าใจนะครับ ใครที่ทำคลิปใหม่ๆก็ต้องเข้าใจด้วยครับ แรกๆผมก็ซีเรียสมากเลยนะ เวลาเราลงคลิปไปแล้วเขามาว่ามาด่าเราเนี่ย ซีเรียสแต่ว่าทุกวันนี้ก็ปล่อยวางแล้วครับ ปล่อยวางแล้ว แต่เราก็ อ่านทุกคอมเมนต์แหละแต่ก็มาแล้วก็ มาดู มันก็บางทีมันก็ <laughs> สะดุดใจสะดุดตาเราบ้างแหละแต่ว่าก็ต้องทำใจครับ เพราะว่าเราทำคลิปแบบนี้ คนเป็นล้านๆมาคอมเมนต์เราไม่สามารถทำให้ถูกใจหมดทุกๆคนได้นะครับ คนรักเราก็มีคนเกลียดเราก็มาก <laughs> อะไรประมาณนี้แหละ แล้วก็จะมีประเด็นเกี่ยวกับการ ปล่อยกุ้งปล่อยปลาอะไรนี้ด้วย <laughs> ยาวเลย ก็เลยอาจจะมาพูดเรื่องปล่อยกุ้งปล่อยปลาบ้าง อันนี้ผมก็ปล่อยประจำนะ ปล่อยทุกปีแหละ แต่ว่าไม่มีใครสนใจหรอก เพราะว่า พูดง่ายๆคือยังไงอะเวลาเราทำความดีอะคนเขาไม่ค่อยจะสนใจหรอก แต่ถ้าเราทำความผิดหรือความชั่วเนี่ย โอ้โห ดราม่าเนี่ยมาแล้ว ดังข้ามคืน ประมาณนั้นครับ แต่จริงๆแล้วผมปล่อยตลอดแหละ พอยิงปลามาผมก็ปล่อยคืน ซื้อปลาพันปลาปล่อยทีละหมื่นสองหมื่นอย่างนี้นะพี่น้อง มีคลิปมีอะไรผมก็ลงไว้อยู่แต่ก็ไม่ค่อยมีคนดูหรอก เพราะว่า มันไม่มีอะไรให้ ตื่นเต้นไม่มีอะไรให้ดราม่า <laughs> ก็ปล่อยอยู่ครับ ไม่ได้ว่าไม่ปล่อย ก็ซื้อมาปล่อยคืนธรรมชาติอยู่เรื่อยๆครับ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือ เรื่องหมาย ผมบอกหมายไป มีคนมาคอมเมนต์บอกว่า หมายแตกแน่นอนชี้เป้าขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย ต่อไปก็จะคงดับแนวแหละ คนแห่ไปหมายแตกอะไรเงี้ย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ว่าทำไม เวลาผมไม่บอกหมาย สมมุติว่าผมไม่บอกหมาย แต่ที่จริงอ่ะผม แต่จริงๆอ่ะผมบอกหมายหมดแหละ ถ้าผมลงคลิปนะ แต่พูดถึงว่าถ้าไม่บอกหมายก็จะมาคอมเมนต์ว่า หมายไหนทำไมไม่บอกหมายกักหมายหวงหมายแล้วเอามาลงทำไม เป็นแนวนั้นอีกเนี่ยว่ะ คนเราก็แปลกนะ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> แต่หมายผมบอกหมดแหละบอกหมายนะใครมีความสามารถก็ไปเอาไม่ได้ว่ากัน <laughs> จัดไปพี่น้องแล้วแต่ความคิดใครเนาะมัน คนหลายคนหลายความคิด <laughs> ปวดหัว โอเคนะครับก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเข้าใจตรงกันนะครับกุ้งไข่ที่อยู่ตามเขื่อนเนี่ยไม่สามารถขยายพันธุ์เองได้นะครับมีไข่แต่ไม่เจริญเติบโตนะครับ จะ ขยายพันธุ์ได้เฉพาะน้ำกร่อย พูดง่ายๆก็คือ มีความเค็มที่เหมาะสมเท่านั้นนะฮะแล้วกุ้งมาจากไหนในเขื่อนกุ้งในเขื่อนในอ่างเก็บน้ำพวกนี้ก็คือกุ้งที่เขาปล่อยนะครับกุ้งที่เขาปล่อย อายุขัยจะมี3ปีอย่างมาก3ปี2ถึง3ปี ถ้ามันเกินนั้นแล้วมันก็จะตายดับแนวของมันไปเองเลยถ้าเขาไม่เอามาปล่อยเพิ่มนะ โอเคเข้าใจตรงกันนะครับ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องก็อยากให้พี่น้องเข้าใจกันครับค่ะ ก็ ไม่อยากให้เป็นประเด็นนะพี่น้องก็ไม่อยากให้เป็นดราม่าไม่อยากให้เป็นประเด็นกันก็ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับเอกไดวิ่งอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ถ้ามีเวลาเอกก็จะมาไล่ตอบให้นะครับ ทุกวันนี้ก็นอนเที่ยงคืนตีหนึ่งทุกวันนะครับนั่งไล่ตัดคลิปบ้างทำออนไอ ไล่ตอบคอมเมนต์ FC บ้างนะครับโอเค ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเข้าใจตรงกันนะ จัดไปสวัสดีครับ